อืม ขอโทษครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นไรมากไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
กระเป๋าครับ
ขอบขอบคุณนะคะ ค่ะค่ะอะไรนะคะ
โอ้ย เป็นไรเนี่ยตัวเอง
ไม่เป็นไรแค่ของหล่นนะตัวเอง
เอาเหรอ
อืม นี่วันหลังอ่ะอ่อยผัวคนอื่นเขาเบาๆหน่อยก็ได้นะ
เฮ้ยไปกันนะไป นั่นไง
ทำไม
ไม่ได้อ่อยค่ะผัวพี่แค่ช่วยหนูเก็บกระเป๋าไหมคะ ทำไมคิดอะไรต่ำๆแบบนั้นนะคะ
ครับ
เป็นของดิ
อุ้ย
รู้สึกเริ่มคันไม้คันมือแล้ว
เฮ้ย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 
มา ทำไม อะไรวะ
คันมือเหรอคะช่วยเกาไหมคะพี่
ใจ
ได้มาสิ
ใจเย็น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 นะครับมิ้นมิ้นจะมีเรื่องกันเลย ผมผมขอแล้วครับผมขอแล้วนะ
ขอเหรอคะได
ครับครับโอ้ยโอ้ยยังไงโดนกกหูเขาให้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นมิ้น
้
มาสิ
โอ้ย
มาสิ มาสิ
โอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ๊ยอะไรไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เธอนั่นแหละเป็นคนทำ
พี่อยากทำผัวพี่ก่อนไหม
ใช่เหรอเธอนั่นแหละเป็นคนเริ่มก่อนปะ
พี่เริ่มก่อนค่ะ
เธอเริ่มก่อนค่ะเธอค่ะเธอค่ะ
พี่เริ่มก่อนค่ะพี่เนาะนี่
โอ้
ต้องเธอค่ะ
เฮ้ยพอได้แล้ว แม่งเจ็บฟรีเลย โอ้ย เฮ้ยไปกลับบ้านเฮ้ย
กูอยู่นี่
ไว้ผิดตัวเฮ้ย ไป แม่งเอ้ยหน้าถ้วยเลยเจ็บฟรี อะไรไม่กลับกับคนนี้
ค่ะ
แน่ใจนะ
โอ้ยขอโทษครับ
ไม่กลับด้วยกันเหรอคะ
ไม่ไปแล้วครับเจ็บ แล้วไปไป
เฮ้ยเจ็บมือฟรีเลย หนูว่าจะได้กลับสักหน่อย
เที่ยวเมืองกาญจน์ต้องโรงแรมเดอะบิทใกล้ริมน้ำ อาหารเช้าหลากหลาย นอนหลับสบาย ต้องโรงแรมเดอะบิทเรสซิเดนซ์โฮเทล